สวัสดีครับผมหมวกเหมือนเดิมในเกมเอ่อแฟนซี Phantasy Star Online สองนะครับวันนี้ผมจะมาไขข้องไขข้องใจเรื่อง quest นะครับ quest แรกนะครับคือ
要件をどうぞ。
quest Max Lynch Test กับเอ่อ Underspeed Exploration Test Greenscape นะครับ ว่าสอง quest นี้มันต่างกันยังไงนะครับขั้นเอ่อ quest นี้ค่อนข้างง่ายมากที่สุดเลยนะครับ คือหา Font Craft Spike นะครับ ชื่อ Font Craft ก็คือหมาป่าน้องเหมียวในในแบบป่านะครับ เหมียวเล็กหรือเหมียวใหญ่จำไม่ได้ น่าจะตัวแฟงตัวแฟงเดี๋ยวตัวแฟงเออลืมแล้ว ส่วน quest นี้ก็คือ Complete Greenscape Dragon Hunt กับ Complete Nap Lappy Trapping แล้วก็เก็บ Produce Nebulous Castle Pobble A นะครับ
失礼します。
คือยังไง
どのクエストにする？
ไปที่ Quest Arc Quest แล้วไปที่ Greenscape Dragon Hunt นะครับ
よろしくね。
จากนั้น หาตัวที่ชื่อว่า ไอ้ Font Craft Font Craft เออ กับเก็บ Nebulous Pacto Produce A นะครับ แล้วก็ Complete Greenscape Dragon Hunt นะครับ เป้าหมายของเป้าหมายของสนามนี้ก็คือเก็บกำจัด Darker นะครับ หรือ Dragon ตัวเดียวโดย Dragon ก็ได้หรือ Darker ได้นะครับ แต่ต้องกำจัดพวกเอ่อพวก Nebulous ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องเก็บไอ item ด้วย นั่น นั่นอะไร โอเค ดีโรดันก็แบบนี้ค่อนข้างที่จะกวนทันทีนะครับ เพราะว่ามันจะซ้ายหรือมันจะขวาก็ไม่รู้ มาลงใหม่นี่ไม่ใช่นี่เฮเนี่ย นี่กับปัญญาเสียนี่อีกเสียเวลา ถ้าสงสัยว่าไอพวกเดเก้นมา นี่ไง มาแล้ว มันจะสุ่มนะครับ ทุกแมป มาหมด รู้สึกเซิร์ฟแหลก นะเซิร์ฟแหลกจริงๆด้วย เซิร์ฟแหลกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาไงดี เซิร์ฟแหลกจริงๆด้วย เนี่ยเซิร์ฟแหลกแน่นอนเดี๋ยว แป๊บนึงโอเคก็กลับมานะครับ เนื่องจากเออเน็ตเน็ตมาหลุด โอเค เยี่ยม เป็นอะไรที่ดีมาก เน็ตหลุด ติดเชื้อ อี พี เยอะ ติดเชื้อแต่ผมเรียกว่าติดสิวนะครับ ถึงแล้วแบบสอง ตรงนู้นตันนะครับ เราต้องไปตรงนี้ แล้วต้องไปเก็บ quest point เนื่องจากแบบ นี้มีดาร์เกอร์เยอะมาก ถือว่าได้เป็นแบบฟาร์มช่วงแบบฟาร์มช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวเลยทำรับการกำจัดเอ่อพวกเนบิลุส เนบิลุสนี่ด้วยนะครับ เพราะว่า ต้องการเก็บ ไอเทมโพดิวด้วยนะครับ โพดิวเอ่อ แฮสเทิลเดบิลุส ซับเพจดียังไง คือซับเพจพวกซับเนี่ยครับ สามารถใส่ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ พวกเกราะประเภท ซับมองไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แต่ดีก็คือ มันสามารถใส่ได้ทุกใส่ได้ทุกส่วน แต่ข้อเสีย status ใส่เมื่อใส่ครบส่วนจะไม่เพิ่มนะครับ ขนส่งอีกแล้ว น่าเบื่อ เออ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 ยังไง เอ้ย กี่ดาว ออฟอะไร ตอนนี้คือไม่สนออฟแล้ว พอตอนเมจิก ได้ power มานิดนึงก็ยังดีนะ แลปปี้ แลปปี้ อ่ะ พี เอส อี มาเชย ตีตั้งหลายตัวไม่ขึ้น เกือบตาย ตีเมนูขึ้นมา
緊急連絡です。
เรียบร้อย ตัวนึงเยี่ยม
目標達成。お疲れ様でした。
จากนั้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Map Now Rapid Tapping นะครับ รับ quest พร้อมกับอาซานามิด้วยเลยก็ได้นะครับ จะได้แบบผ่าน quest ตัวเดียวจบ ไม่ต้องมาย้อนทำย้อนทำแบบเนี้ย อืม มาลำบาก
こんにちは。
กำจัดศัตรูพื้นที่ต่างๆ แค่สิบตัวนะครับ เพราะที่ไหนก็ได้แล้วแต่
それじゃあね。
เรียบร้อย
じゃあな。
เดี๋ยวเช็คของแป๊บนึง ไอไอเทม ยังหาไม่ได้อีก โอ้
どのクエストにしますか？
จากนั้นเราต้องมาทำ quest ที่ Now Rapid Trapping นะครับ กำจัดศัตรูสิบตัวด้วยคาตานะกับสิบตัวด้วย
よろしくお願いします。
Bullet Bow นะครับ จากนั้นเราก็ต้องรีบหาพวก เออ นี่ ไอ้ฟอนต์คราฟนะครับ กำจัดไปสองด้วย Bullet Bow โอ้โห สี่ห้าพอดี โอ้ย เกือบแล้ว เกือบ หก เจ็ด หนึ่งชิ้น ตัน กับ แปด เก้า นี่ไงตัวนี้ไง สิบ
そりゃいい。
นี่ครับ ได้ drop ตัวนี้มาครับ Mac Litter Test ได้ drop เอ่อ อะไรนะ Font Craft Spike นะครับ ต่อไปก็เป็นคาตานะ กำจัดสิบตัว ในพื้นที่ของเนวิลุส เอ้ย เกิดทุกที่ ทุกพื้นที่นะครับ drop หมด เอ้ย ไม่ใช่ดีผ่าน quest หมด ไม่ว่าจะ ที่ไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ แค่สิบตัวเท่านั้น เราจะไม่หานาและปีแล้วต้องทำ quest หาโพดิวก่อนนะครับ ให้ครบสองอัน ซึ่งโอกาส drop มันยากมาก ตีสิบตัวยังไม่ค่อย drop แต่ตียี่สิบตัวนี้มัน drop ประมาณอันสองอันประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับโชค โอเคครับ ฮัลโหลว่าตัน ระบายลมหน่อย อีกตัวหนึ่ง ถึกตัวนี้มันถึก ขนาด critical สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบแล้วยังไม่ตายเลย เออ เช็คออเดอร์ กี่ตัวละ ห้าตัวละ อีกห้าตัว อีกห้าตัวใช่ไหม ปาบ ปาบ โอ้ยเจ็บ ปาบ แปด เก้า สิบ พอดี
そりゃいいね。
จากนั้นมาแบบสอนเพื่อจู่โจมนาวแรปปี้นะครับ แรปปี้ เฉพาะนาวนะครับ มันวิ่งไวมาก ไม่รู้จะวิ่งไวไปไหน จำเป็นจริงๆต้องใช้ Bullet Bow
緊急連絡です。
เอ้ยเดี๋ยว มันจะไม่วิ่งวิ่งเร็วเท่า วี เอส นี่หว่าลืม วี เอส มันวิ่งเร็วแบบโคตรเลย เรียบร้อย Horrors
目標達成。お疲れ様でした。
ตอนนี้ก็ quest ผ่านหมดเรียบร้อยนะครับ
帰還してください。
ทั้งหมดสี่ quest ในรอบเดียว quest สำหรับ hard ก็คือพวก quest ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เป็นรายวัน ยกเว้น แฟรงค์แมนเซอร์กับแฟรงค์บัญชี จะเป็น quest รายสัปดาห์นะครับ แต่ได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หมื่นห้าพัน ส่วน quest ที่คอสนะครับ ได้ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตอนเลเวลห้าสิบกว่าๆนะครับ เอ้ย สองหมื่นเก้าพัน ดิ ได้ห้าสิบกว่านะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ Daily Daily Quest นะครับ ที่ตรงนี้ฟรีหน้า
待ってましたよ。
แต่ทำไมไม่ใช่เป็นแบบค่าสกูหนึ่งหนึ่งแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี ตามนั้น แต่ก็ถือว่าเยอะนะครับอี
いつでも来てください。
เอ็กซ์ พี พอเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่ อีกนาน
こんにちは。
เอาเข้าผิดตัว
こんにちは。
จากนั้นส่ง quest ให้หมดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันที่ map คาริดอนนะครับ แต่ทำวันนี้ก็สวัสดีครับ